สวัสดีครับทุกคนจุงกะแมวบางโอนจุงกะหนุแมะแซมสาย <laughs> เดลเลคือเกา มาครับวันนี้ได้ ตำมะละกอกับ แกลมผักก้านจอง ผักโขม ทันเทีย แล้วก็มี สามชั้นโอ้ร่วงแล้ว ร่วงไปนู่นแล้ว เฮ้ยมีนี่ ปลาซิว สาเขมรเรียกไตรจังวานะ อืมเนี่ยปลาซิวอะไตรจังวา สาโซยเรียกการตอง อืม กรอบเลย นี่ก็ ทอดลิอลีบางหมู่บ้านเรียกอลีบางหมู่บ้านเรียกเล สาเขมรก็จรูคำเดียวแหละ อืม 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 <coughs> ขอแห้ง รู้เรื่อง <coughs> ไป ผักโขมนะ กันเตียจากเขมรเรียกอะไรนะ ลืมลืมแล้วลืมหน้าลืมหลัง ธรรมดาเลย อืม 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 แซ่บคือเก่า อืม ติดเนี่ยติดมือ ทอดเองนะเนี่ยสามชั้นทอด ร่วง ใช้ทั้งมือใช้ทั้งช้อน กระปุ่นปุ่นกระปุ่น ขนมจีน โรยนมไปเจาะกระปน เต็มปากเต็มคำ น้ำไม่มา อืม ผักก้านจอง รอบนี้ไปลวก อืม สามชั้น ว้า อะไรมาพร้อม อืม อืม โอ้โหตุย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  คำใหญ่ยังไง กินได้ไหมเนี่ยเอาลองดู อืม ผักโขม อืม เนื้อลงปกปก ตำใส่พริกแห้งด้วย <coughs> เผ็ด อืม ของเอ็ม อืม โดยปุกโป๊ก อืม ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ